สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาครคีรีวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกานะคะ นโยบายจุดเน้นของสพฐในการขับเคลื่อนลงสู่สถานศึกษานะคะ โรงเรียนบ้านหนองกานะคะ มีเป้าหมายที่จะดำเนินการในการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียงนะคะ แล้วก็พระบรมราโชบายของรัชกาลที่สิบในเรื่องของโคกหนองนานะบ้านหนองกานะคะ เพราะว่าหมู่บ้านหนองกานั้นเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตัวอย่างนะคะ มี คนมาดูงานนะคะในหมู่บ้านเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองร้อยคณะนะคะ ดังนั้นโรงเรียนบ้านหนองกาจึงเล็งเห็นว่าสิ่งที่จะขับเคลื่อนไปกับหมู่บ้านได้นั้นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โรงเรียนบ้านหนองกาก็ดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อนตอนนี้อยู่ในระหว่างกำลังดำเนินงานค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองกาสนับสนุนการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมอบหมายให้ครูผู้รับผิดชอบโครงการเข้าอบรมเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ครูนำความรู้มาถ่ายทอดสู่นักเรียนในโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองกานำโดยผู้อำนวยการโรงเรียนและครูผู้รับผิดชอบโครงการ ถ่ายทอดความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองกา โรงเรียนบ้านหนองกาน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติโดยการจัดฐานการเรียนรู้ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการเลี้ยงปลาดุก ปลูกผัก และปลูกต้นแค โรงเรียนบ้านหนองกาขับเคลื่อนพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติการจัดทำโครงการโคกหนองนา ณ บ้านหนองกา โดยการปรับพื้นที่ด้านหลังโรงเรียนเพื่อทำแปลงกล้วย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การปลูกกล้วย และดูแลต้นกล้วยเพื่อนำไปสู่การสร้างความรู้ และนำไปสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันแบบยั่งยืน และได้ส่งเสริมนักเรียนได้เรียนรู้การหมักดินจากวัสดุธรรมชาติ เพื่อการจัดทำบล็อกสำหรับปลูกผัก เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการนำไปปรุงอาหารกลางวันของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานผักปลอดสารพิษ โรงเรียนบ้านหนองกาได้ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยการสร้างวินัย ความรับผิดชอบ การเป็นพลเมืองดีต่อสังคม และส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อเป็นพื้นฐานต่อความมั่นคงในชีวิต เพื่อให้สามารถเป็นพลเมืองที่ดีในอนาคตสืบไป อีกทั้งยังส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยการจัดการเรียนการสอนทักษะการทำอาชีพต่างๆให้กับนักเรียน เช่น การทำอาหาร การปลูกผักเพื่อหารายได้ระหว่างเรียน และการฝึกทักษะอาชีพ สามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคตอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังส่งเสริมนักเรียนให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม โดยการสร้างกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักการปฏิบัติตน การเสียสละเพื่อส่วนรวมและสังคม การบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ในด้านต่างๆ ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ คือสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนบ้านหนองกาได้ส่งเสริมนักเรียนให้แสดงตนการเป็นพลเมืองที่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันพ่อ และกิจกรรมวันสำคัญอื่นๆอีกมากมาย